Lady Indy Trader สวัสดีค่ะ นี่ก็จะเป็นคลิป อี พี ที่เท่าไหร่แล้วนะ <laughs> ลืมซะงั้น อี พี สิบ นะคะ อี พี สิบ ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ Goldstar นะคะ เทมเพลตที่ดีที่สุดในตอนนี้นะคะ ทำไมถึงบอกว่าดีที่สุด ก็คือคนที่ไม่มีพื้นฐานก็สามารถเทรดได้นะคะ เพราะมันมีโซน sell โซน buy จุดทำกำไรที่ชัดเจนนะคะ เข้าใจง่ายด้วยนะคะ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ ทีนี้นะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอีกแล้วนะคะ เราไปกันเลยเด้อค่ะเด้ออ่า อี พี สิบ นะจ๊ะ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่แฟงทำแฟงใช้ความจริงใจนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างแฟงถ่ายทอดออกมาให้หมดเลยค่ะ ไม่มีการกักอะไรทั้งสิ้นนะคะ อ่า หน้าตาของ Goldstar ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มีโซน sell โซน buy นะคะ อาจจะดูลายตาตาลายนิดนึง แต่มันชัวร์เวอร์ชัวร์วังนะคะ อ่ะ จุดเด่นเลยค่ะ มากับความแม่นยำด้วยโซน sell โซน buy ที่ชัดเจนเลยนะคะ เพื่อความแม่นยำนะคะ คนที่เทรดราย day ควรวิเคราะห์จาก ดี หนึ่ง เป็นหลักนะคะ เพราะแฟงบอกแล้วว่า M ดี หนึ่ง ไปไหน เอ็ม หนึ่ง ถึง เอช โฟร์ ก็ไปนั่นนะคะ เทมเพลตนี้เหมาะสำหรับทุกคนค่ะ ไม่มีพื้นฐานก็เทรดได้ ทนกำไรได้ดีมากนะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงที่สุดเลยค่ะ โอเค ถ้างั้นเราไปที่ หน้าตารูปร่างกราฟของมันเลยนะคะ แทนแทนมาดูเลยค่ะ ทุกคนนะคะดูนะคะว่า กรอบที่มันมีนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยมันสวยงามมากนะคะ สวยงามแล้วก็ต้องใช้งานได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่สวยอย่างเดียว สวยแต่รูปกลุ่มไม่หอมก็ไม่มีใครเอานะจ๊ะ ขอดมยาดมหน่อย ยาดมอยู่ไหนเนี่ย จะเป็นลม ไม่มีนะคะ สงสัยอินดี้เอาไปแล้ว อ่ะ มาดูค่ะ จำกรอบตรงนี้ได้ไหมคะ กรอบแดงเส้นประขาวเส้นเขียว อันนี้คือกรอบของเราอันเก่านะคะ ที่แฟงบอกทุกคนว่าเมื่อไหร่ที่มันหลุดกรอบให้เตรียมตัว sell หลุดกรอบบน sell หลุดกรอบล่าง buy นะคะ แต่ เทมเพลตนี้นะคะ มันจะมีเส้นประโซนมาให้อีกก็คือตรงนี้ค่ะ ชัดๆเลยว่าตรงนี้คือโซน sell ถ้าแท่งเทียนไม่ได้อยู่ในบริเวณนี้อย่าเข้านะคะ ส่วนกรอบทองทั้งบนทั้งล่างนะคะ นั่นหมายความว่าเป็นการหลุด oversold ถ้าเมื่อไหร่แท่งเทียนหลุดกรอบทอง นั่นหมายความว่าคุณเตรียมตัวรับทรัพย์เลยนะคะ เพราะนานๆทีมันจะหลุดกรอบ มันไม่ได้หลุดบ่อย อ่ะทีนี้เรามาดูอดีตทองกันหน่อยนะคะว่าอดีตอันหวานชื่นนะคะ เคยทะลุไหมอ่ะที่ผ่านมานะคะ วิ่งอยู่ในกรอบตลอดเลย แต่จะมีช่วงหนึ่งนะคะ ที่มันทะลุกรอบล่างลงมา อ่ะเรามาดูนะคะ ช่วงนั้นเป็นวันที่เท่าไหร่ ประมาณวันที่สิบสองเดือนสิงหานะคะ วันที่สิบสองเดือนสิงหาวันแม่พอดีเลยนะคะ ทองได้ทำการทะลุ เมื่อไหร่ที่มันทะลุกรอบทองนั่นหมายความว่ามันหลุดอวกาศ หลุดจักรวาลมาแล้วนะคะ ให้ทำการบายขึ้นไปนะคะ อ่ะทีนี้เรากลับมาดูกันต่อ โซนนี้นะคะคือโซน sell โซนนี้คือโซน buy นะคะ เมื่อไหร่ที่แท่งเทียนนะคะ อยู่ในโซน sell หรือโซน buy ให้ทุกคนนะคะ standby เลยนะคะว่าฉันจะต้องเข้าไม้นะคะ สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดใน เอช วัน ก็คือนะคะหนึ่งไม้แรกที่เราควรจะเข้าโอ้ยอย่าเพิ่งมาทำความรู้จักกับเส้นพยาธิก่อนเส้นพยาธินี้ก็อธิบายไปหมดแล้วเนาะอ๋อโอเคใครที่ดูตั้งแต่ อี พี แรกนะคะ จะเข้าใจตัวเครื่องมือทุกอย่างแฟงจะไม่มาอธิบายรายละเอียดแล้วนะคะว่าตัวไหนทำหน้าที่อะไรบ้าง เป็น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 ละเอียดยิบยิบพูดง่ายๆจำได้ไหมคะว่า อี พี ก่อนหน้านี้ถ้าเมื่อไหร่แท่งเทียนอยู่ใต้แม่พยาธิทั้งสองเส้นและแม่พยาธิหักหัวลงเปลี่ยนสี นั่นหมายความว่าเรากด sell ได้แต่มันอาจจะช้าเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะเข้าตั้งแต่ตอนที่ Sto มันจบแดงแล้วเห็นไหมคะอ่ะตรงนี้ Sto จบแดงตั้งแต่แรกทำไมถึง sell ไม่ได้ ก็เห็นไหมคะว่าแม่พยาธิมันเหลืองซะขนาดนี้เราจะ buy เอ้ย เราจะ sell ไม่ได้ มันก็มาเตือนเรานะคะ ไม่ให้เราโดนลาก หลังจากนั้นพอมาพอ Sto มันมาจบรอบสองนะคะ จบแดงรอบสองนั่นหมายความว่าหนึ่งนะคะ แท่งเทียนอยู่ในโซน sell ถ้าเราอยากได้บนดอยนะคะ เราควรจะโยนหินถามทางก่อนนะคะหนึ่งไม้ตอนที่ Sto จบแดง ไม้ที่สองเราควรจะเข้าตอนไหนคะ ตอนที่แท่งเทียนมันมาอยู่ใต้แม่พยาธิแล้วค่ะ หรือนะคะ ตอนที่ดาวนะคะ ตอนที่ดาว ดาวชั้นที่หนึ่งเขียวนั่นเองค่ะ นี่คือโยนหินถามทางอีกหนึ่งไม้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ มาโยนหินถามทางกันต่อค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม้ที่สามเนี่ยควรจะเป็นไม้ชัวร์แล้วเราจัดเต็มได้นะคะ ก็คือดาวชั้นที่สองมัน confirm ว่ามันเขียว และก็เส้นพยาธิแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อดาวชั้นที่สาม confirm นั่นแหละเราถึงจะมาจัดเต็ม เราก็จะได้แท่งเทียนที่อยู่ใต้แม่พยาธิพอดีเลยนะคะ อ่า นี่แหละก็จะเป็นในส่วนของการเข้าไม้ของ Goldstar นะคะ เนี่ยถ้าช่องว่างอย่างเงี้ยเราไม่เข้าไม้นะคะ เราควรจะเข้าจุดที่สูงสุดและต่ำสุดโดยเฉพาะคู่ทองนะคะ เราควรที่จะเลือกกินคำใหญ่ เมื่อไหร่ที่เราเลือกกินคำใหญ่จุดที่สูงที่สุดนะคะ เราก็จะได้ตังค์ เมื่อไหร่เราเลือกจุดที่ต่ำที่สุดเราก็จะได้ตังค์ แต่ถ้าเราเลือกระหว่างทางเรามีแต่จะโดนลากนะคะ เพราะว่ามันไวมาก อ่ะ ทีนี้มาดูวิธีการนะคะ เข้าไม้ เอ็ม หนึ่ง ก็เหมือนกันนะคะ ดู ดี หนึ่ง เป็นหลักเสมอ เดี๋ยวจะพาไปดู ดี หนึ่ง นะคะว่าลักษณะการเล่นเนี่ยมันจะคล้ายกันหรือเปล่า ยังไงก็อ่าดูนะคะ เมื่อไหร่แท่งเทียนอยู่โซน buy buy ค่ะ ถ้าเรา buy กันตั้งแต่ตอนเช้าเป็นยังไงคะ เช้าของวันที่สิบหกนะคะ นี่ไง แท่งเทียนลงมาแตะที่โซน buy นะคะ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ อ่าราคาที่ดีที่สุดหนึ่งนะคะแท่งเทียนจะต้องหลุดกรอบทอง สองค่ะที่ต้องสังเกตโคตรสังเกตเลยคือเส้นพยาธิจะต้องอยู่เหวถ้าเมื่อไหร่เส้นพยาธิอยู่เหวเนี่ยเราจะได้ราคาดีเมื่อไหร่เส้นพยาธิเนี่ยอยู่บนดอยนะคะเวลาเรา sell ลงมาเราจะได้ราคาดีโอเคนะคะทุกอย่างจะต้อง sell อยู่ดอยนะคะ buy ก็คือเหวจำแค่นี้นะคะหลังจากนั้นค่ะวิธีการซอยไม้นะคะหลังจากที่มันขึ้นไป นะคะมันขึ้นไปเราควรจะซอยไม้โดยวิเคราะห์จาก ดี หนึ่ง เข้า เอช วัน เท่านั้นนะคะ ดี หนึ่ง เข้า เอช วัน วิธีการซอยไม้ค่ะอ่าเดี๋ยวจะยกตัวอย่างคู่อื่น เอ่อคู่อะไรดีคู่ เอ เจ หรอ คู่ เอ ยู คู่ อี เจ โอ้ยเอาคู่ไหนดีเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เอาคู่ที่มันแบบใกล้ๆอ่าคู่นี้ค่ะใกล้มากอ่ะดูคู่ จี เจ นะคะสมมุติว่า แท่งเทียนเนี่ยขึ้นไปอยู่ในโซน sell เกิดกลุ่มลูกศรปุ๊บนะคะเรามากดตรงนี้แล้วก็ตีเส้นเลยค่ะอย่างนี้นะคะหลังจากที่เราตีเส้นเราไม่ได้มาเข้ากับ ดี หนึ่ง นะเพราะถ้าเราเข้ากับ ดี หนึ่ง อ่ะเราจะได้ไม้ที่ต่ำถ้าเราอยากได้บนดอยเราต้องไปเข้าใน เอช วัน หลังจากที่เราตีเส้นแล้วปุ๊บอ่ะขา sell เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกันนะคะ เราไป เอช วัน เลยค่ะอ่ะเราไปดูอดีตมันว่าเส้นที่เราตีเมื่อกี้มันอยู่ในแถวโซนไหนอ่ะ พอเส้นที่เราตีนะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือ แท่งเทียนนะคะได้อยู่แถว บี บี กลาง แสดงว่ายังไงคะ เราไม่สามารถทำการ sell ได้เลยถึงแม้ว่าใน ดี หนึ่ง จะอยู่ในโซน sell แล้วก็ตามเพราะถ้าเรารีบเข้าเราจะโดนมันลากไปก่อนแล้วถึงจะลงมาแล้วเรารอให้ได้บนยอดไม่ดีกว่าหรอจะลากไปเพื่อนะคะอ่ะทีนี้มาดูค่ะแท่งเทียนอยู่ บี บี กลางเส้นพยาธิเขียวชอุ่มเลยนะคะดาวก็อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนะคะเราจะทำการ sell ได้อย่างไรเราก็ต้องทับมือรอเพื่อกินคำใหญ่นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่แท่งเทียนขึ้นไปแล้วแตะกรอบทองหรือทะลุกรอบทองนะคะเราทำการ sell ตอนไหนจ๊ะเหมือนที่แฟงสอนนะคะไม้แรกเราควรจะเข้าตอนที่ Sto จบแดงก็คือโยนหินถามทางค่ะหลังจากนั้นนะคะพอดาวตกลงมาหนึ่งเม็ดชั้นที่หนึ่งนะคะชั้นที่หนึ่งเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเขียวตรงนี้นะ เราก็ทำการ sell อีกหนึ่งไม้หลังจากนั้นค่ะเมื่อไหร่ที่ดาว confirm ชั้นที่สองมานะคะมันเขียวเราก็กด sell สามารถใส่ไม้หนักได้ก็คือไม้ที่สามเพราะมัน confirm แล้วว่ามันลงค่ะหลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราวิเคราะห์จาก ดี หนึ่ง เข้า เอช วัน แสดงว่าเราจะต้องไปปิดกำไรที่ ดี หนึ่ง ค่ะเพราะเราวิเคราะห์มาจาก ดี หนึ่ง ปุ๊บกด ดี หนึ่ง ค่ะ อ่ะ หลังจากนั้นค่ะ ทนกำไรกับอะไรจ๊ะ ข้อหนึ่งทนกำไรกับสีแท่งเทียนค่ะ ข้อสองทนกำไรกับโซนมันก็คือจากโซน sell ลงมาโซน buy นะคะ ข้อสามค่ะ ทนกับเส้นพยาธิค่ะ ถ้าเส้นพยาธิไม่เขียวฉันก็หน้าด้านอยู่นะคะ ข้อสี่ค่ะ เมื่อไหร่ Sto ข้างล่างมันเขียว เราก็ปิดกำไรค่ะ ถ้าเราอยากได้ความปลอดภัยก็คือ พอ Sto มันเริ่มเขียวตรงนี้เราต้องปิดแล้วนะคะ นี่คือวิธีการนะคะวิเคราะห์จาก ดี หนึ่ง เข้า เอช วัน แล้วมาปิดกำไรที่ ดี หนึ่ง นะคะ ทีนี้วิธีการซอยไม้ค่ะเหมือนเดิม เดี๋ยวแฟนจะตีเส้นสีเขียวตรงนี้นะคะ ปึ๊บ จำตรงนี้ไว้ให้ดีนะคะ วิธีการซอยไม้ใน เอช วัน เหมือนเดิมค่ะ เพราะแฟนจำได้ว่าเคยสอนใน อี พี ไหนสัก อี พี หนึ่ง ตอนนี้เราได้ไม้ที่สูงที่สุดสามไม้ไว้รอปิดใน ดี หนึ่ง ถูกไหมคะ แต่เราจะมาเล่นคู่นี้ทั้งอาทิตย์เลย วิธีก็คือง่ายอีกแล้วนะคะ ง่ายอีกแล้ว เมื่อไหร่ที่อะไรคะ Sto จบแดง sell ค่ะ เห็นไหมคะ Sto จบแดง sell ค่ะ หรือเมื่อไหร่ที่แท่งเทียนอยู่ในโซน sell คุณ sell ไปได้เลย ถ้า ดี หนึ่ง มันลงยังไงคุณก็ได้เปรียบค่ะลง เมื่อไหร่แท่งเทียนมาแตะโซน sell sell ค่ะ นี่ไง นี่คือโซน sell นะ โซน sell นะ อ่ะ เมื่อไหร่แท่งเทียนแตะที่โซน sell sell ค่ะ จัดไปเลยค่ะ ระหว่างที่เล่นนะคะ ระหว่างที่ sell จนเพลินเนี่ย อย่าลืมหันกลับไปดู ดี หนึ่ง ด้วยนะคะว่า ดี หนึ่ง เนี่ยมันจบแล้วหรือยัง ถ้า ดี หนึ่ง มันจบแล้ว ถ้า ดี หนึ่ง Sto มันเขียวแล้วควรหยุดเล่นซอยไม้ใน เอช วัน โอเคนะ เร็วไปก็กลับไปฟังนะคะ นี่แหละคือข้อดีของ Goldstar นะคะ เราจะเล่น time frame ไหนให้ยึด ดี หนึ่ง เป็นหลักเหมือนเดิม ทำไมนะคะ เดี๋ยวขอทบทวนอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยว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  ถ้า ดี หนึ่ง ลงนะคะ เอช วัน ลงไหมคะ ลงค่ะ เอช โฟร์ พูดผิด เอช โฟร์ คือ หก แท่งของ ดี หนึ่ง ค่ะ ย้ำเหมือนเดิม เอช วัน คือ ยี่สิบสี่ แท่งของ ดี หนึ่ง ลงไหมคะ ลงค่ะ เอ็ม สามสิบ คือ สี่สิบแปด แท่งของ ดี หนึ่ง ลงไหมคะ ลงค่ะ เห็นไหม ถ้าเราถ้าเราอยากจะได้แบบหลายรอบในการซอยไม้ก็ไปเล่น เอ็ม สามสิบ ถ้าเราอยากได้แบบไม่อยากเฝ้าจออ่ะ เออ ไม่อยากเล่นหลายรอบเราก็มาเล่น เอช วัน นะคะ เน้นหน้า sell เน้นหน้า sell อย่างเดียวแล้วมันก็จะลง เข้าใจนะคะ ไม่เข้าใจก็ทักถามในไลน์ได้ โอเคนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ในส่วนของ Goldstar ง่ายสุดๆ โซน sell โซน buy ถ้าไม่ใช่อยู่ในโซน sell โซน buy เราก็ไม่เข้าอ่ะ เหมือนตอนนี้ จี เจ กำลังขึ้นไปอยู่ในโซน sell แสดงว่าอะไร เราต้อง standby เตรียมตัว sell เราไปดู ดี หนึ่ง ว่ามันลงหรือขึ้นอ่ะ มันยังลงอยู่ เส้นพยาธิก็ยังแดงอยู่ นั่นหมายความว่าไง เราก็อาจจะยัง sell ได้นะคะ อ่า เราต้องวิเคราะห์ไปเรื่อยๆ โอเคค่ะ ฝากไว้ให้คิดนะคะ อ่า อี พี ของเทมเพลตนะคะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ เชื่อในตัวเอง ในเวลาที่เราเสียการทรงตัวแฟงเข้าใจว่าหลายๆคนน่ะ อาจจะมองหาอาจารย์ดีๆ หาซิกดีๆนะคะ แต่สุดท้ายก็ต้องผิดหวัง เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนจะต้องกลับมานะคะ กลับมาที่ ตัวของเราเองนะคะ แล้วก็การเข้าไม้ทุกครั้งเนี่ย อย่ากลัวที่จะลงมือทำนะคะ ผิดเป็นครูไม่ใช่ผิดแล้วกลับไปทำแบบเดิมอีก แล้วเราจะเป็น แล้วเราจะกลายเป็นนักเทรดเดอร์ที่ดีที่สุดที่ใครๆก็ทำได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าแฟงจะมาสอนวิธีการลง indicator ในโน้ตบุ๊กนะคะ แต่ว่าอาจจะสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้อัดคลิปกันมาแบบติดๆเลยไม่ได้พักเลยนะคะ เพราะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปทำกำไรกัน โอเค bye bye นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ